เสียงอึกทึกครึกโครมของตลาดน้ำอัมพวาในยามบ่าย พัดผ่านโสตประสาท ลูฟี่ในชุดเสื้อกั๊กแดงก้าวเท้ากระโดดโลดเต้นอยู่บนสะพานไม้เก่าๆเหนือลำคลองที่เต็มไปด้วยเรือพายบรรทุกสีสันสดใส กลิ่นหอมฉุนของห่อหมกปลาคอ กลิ่นฉุนของพะโล้หม้อใหญ่ และกลิ่นเครื่องเทศของผัดไทยลอยปะปนในอากาศจนท้องของเขาร้องครืนคราน เนื้อย่าง ผลไม้ ขนมครก ฉันจะกินให้หมดเลย เขาตะโกนก้อง เสียงของเขาดังกลบเสียงจอแจของพ่อค้าแม่ค้าที่แข่งกันเรียกลูกค้า เรือลำเล็กแล่นเฉียดกันไปมาอย่างช้าๆ บ้างก็ขายก๋วยเตี๋ยวเรือรสจัดจ้าน บ้างก็ตักขนมหวานโบราณใส่ถ้วยเล็กๆ ให้ลูกค้าชิม ลูฟี่กระโดดลงไปบนเรือลำหนึ่งอย่างไม่ทันระวัง จนเรือโคลงเคลงไปมาทำให้หญิงชราเจ้าของเรือร้องอุทานอย่างตกใจ หนุ่มน้อยระวังหน่อยสิ ลูฟี่หัวเราะร่า แก้มป่องเพราะยัดขนมเบื้องไส้เค็มเข้าไปเต็มปาก ขอโทษครับคุณป้า แต่ว่านี่มันอะไรเหรอครับ เขายื่นมืออย่างยืดไปคว้าเอาลูกชิ้นปลาทอดจากร้านข้างๆ มาชิมอย่างหน้าตาเฉย อร่อยมากเลย ไม่ไกลออกไป โคนันในชุดประจำตัวยืนนิ่งอยู่ริมตลิ่ง ดวงตาคมกริบสังเกตการความโกลาหลที่ชายหนุ่มประหลาดกำลังก่อขึ้น คนประหลาดอะไรกัน ตัวยืดได้ด้วย แถมยังกินไม่หยุดอีก เขาพึมพำกับตัวเอง ใบหน้าฉายแววครุ่นคิด เมื่อเห็นลูฟี่ใช้แขนยาวเฟื้อยคว้าอาหารจากเรืออีกฝั่งของคลองมาใส่ปากอย่างรวดเร็ว ท่าทางไม่น่าไว้ใจ แต่ก็ไม่เหมือนโจร ท่ามกลางบรรยากาศที่คึกคักด้วยผู้คน เสียงดนตรีไทยโบราณคลอเบาๆจากร้านอาหารริมน้ำ และแสงแดดอ่อนๆที่สาดส่องลงมากระทบผิวน้ำ เกิดเป็นประกายระยิบระยับ ลูฟี่หันมาเห็นโคนันพอดีจึงโบกมือหย่อยๆ นายเองก็มาเที่ยวเหรอ มาหาอะไรกินไหม ที่นี่ของอร่อยเพียบเลยนะ โคนันเพียงแต่ถอนหายใจและส่ายหัวเบาๆ ก่อนจะถูกกระแสนักท่องเที่ยวเบียดเสียดพาให้เดินไปตามทาง สองตัวละครจากต่างโลกได้มาบรรจบกันณตลาดน้ำโบราณแห่งนี้ ราวกับโชคชะตาได้ขีดเส้นให้พวกเขามาร่วมไขปริศนาที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้า เมื่อลูฟี่ยังคงเพลิดเพลินกับการสำรวจอาหารและสิ่งแปลกตา โคนันได้ยินบทสนทนาที่น่าสนใจจากกลุ่มชาวบ้านที่กำลังเตรียมงานเทศกาลลอยกระทง ปีนี้จะมีผลไม้พิเศษจากป่าลึกมาจัดแสดงด้วยนะ เขาว่ากันว่าเป็นของวิเศษที่ช่วยปกป้องคุ้มครองหมู่บ้านมานานแล้ว หญิงชราคนหนึ่งกล่าวอย่างกระซิบกระซาบ อีกคนก็เสริมว่า ใช่แล้ว พรุ่งนี้จะนำมาจัดแสดงที่ศาลาท่าน้ำในงานลอยกระทง ใครได้เห็นเป็นบุญตาเชียวล่ะ โคนันหูผึ่ง ดวงตาเหลือบมองไปยังลูฟี่ที่กำลังเคี้ยวข้าวหลามหนึบหนับ ผลไม้พิเศษเหรอ ปกป้อง คุ้มครอง น่าสงสัยแฮะ เขานึกในใจ ถึงแม้จะมาจากโลกที่แตกต่าง แต่สัญชาตญาณนักสืบของเขากลับทำงานทันทีเมื่อได้ยินคำว่าพิเศษและวิเศษ ตลาดน้ำดำเนินไปอย่างมีชีวิตชีวา เรือพายเคลื่อนที่อย่างช้าๆ ทำให้ผู้คนบนฝั่งได้เลือกซื้อสินค้าจากแม่ค้าอย่างใกล้ชิด กลิ่นเครื่องหอมจากร้านขายพวงมาลัยดอกมะลิอบอวล ผสมประสานกับกลิ่นกะทิหอมหวานจากขนมไทยนานาชนิด โคนันสังเกตเห็นว่าผู้คนส่วนใหญ่ดูตื่นเต้นกับเทศกาลลอยกระทงที่จะมาถึงในวันพรุ่งนี้ ดวงตาของพวกเขาสะท้อนถึงความศรัทธาและความสุข โคนันเดินลัดล่อไปตามทางเดินไม้ที่เต็มไปด้วยร้านค้า มองเห็นกระทงหลากสีสันที่ทำจากใบตอง ดอกไม้และธูปเทียนวางเรียงรายอยู่ เขานึกถึงตำนานของเทศกาลนี้ที่เล่าขานกันมาเกี่ยวกับการขอขมาพระแม่คงคา แต่คำว่าผลไม้พิเศษนั้นยังคงก้องอยู่ในหัวของเขา มันช่างฟังดูแปลกประหลาดเกินกว่าจะเป็นเพียงผลไม้ธรรมดา ลูฟี่ที่เดินตามหลังมาติดๆ เพราะได้กลิ่นขนมจากร้านที่โคนันเดินผ่าน นี่มันเทศกาลอะไรเหรอ มีผลไม้ให้กินด้วยเหรอ โคนันถอนหายใจ เปล่าหรอก มันเป็นเทศกาลลอยกระทงน่ะ เป็นการขอขมาพระแม่คงคา ขอขมา กินได้ไหม ลูฟี่ถามอย่างไร้เดียงสา โคนันส่ายหน้าก่อนจะเห็นแววตาหิวโหยของลูฟี่ที่จ้องมองไปยังกองผลไม้ แต่พรุ่งนี้เขาจะเอาผลไม้วิเศษมาจัดแสดงนะ นายสนใจไหมล่ะ โคนันแกล้งลองเชิง ลูฟี่ตาโต ผลไม้วิเศษต้องอร่อยแน่ๆเลย โคนันยิ้มมุมปาก เขาเริ่มรู้สึกว่าการมาเยือนตลาดน้ำครั้งนี้อาจไม่ใช่การเที่ยวชมธรรมดาเสียแล้ว วันรุ่งขึ้นณศาลาท่าน้ำที่ตกแต่งประดับประดาด้วยโคมไฟกระดาษหลากสีสัน งานลอยกระทงเริ่มขึ้นอย่างคึกคัก ผู้คนต่างสวมชุดไทยสวยงามมารวมตัวกันเพื่อลอยกระทงขอขมาพระแม่คงคา เสียงเพลงไทยเดิมบรรเลงขับกล่อมอย่างไพเราะ สร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยมนต์ขลังและงดงาม โคนันมายืนอยู่หน้าศาลาท่าน้ำ เขาเห็นผลไม้พิเศษถูกจัดแสดงอยู่บนพานผ้าไหมสีทอง ผลไม้ลูกนั้นมีรูปทรงแปลกตา มีลวดลายคล้ายเถาวัลย์บิดพันกันอย่างประณีต สีม่วงเข้มดูน่าเกรงขาม โคนันพยายามใช้แว่นขยายคู่ใจส่องดูใกล้ๆ ไม่น่าใช่ผลไม้ธรรมดาจริงๆด้วย มันมีพลังงานแปลกๆแผ่ออกมา เขานึกในใจพลางสังเกตผู้คนที่เดินผ่านไปมาท่ามกลางความสงบที่เริ่มก่อตัวขึ้น ลูฟี่โผล่มาอีกครั้ง เขามาพร้อมกับรอยยิ้มกว้างและพยายามจะยื่นมือไปหยิบผลไม้จากพาน นี่เหรอผลไม้วิเศษ ขอชิมหน่อยนะ โคนันตกใจรีบวิ่งเข้าไปจับแขนลูฟี่ไว้ หยุดนะลูฟี่ นี่มันของสำคัญ ลูฟี่หน้ามุ่ย อะไรกัน ก็บอกว่าวิเศษไง ในจังหวะที่โคนันกำลังวุ่นวายอยู่กับห้ามลูฟี่ สายตาอันเฉียบคมของเขาก็เหลือบไปเห็นชายรูปร่างผอมสูงในชุดดำกำลังยืนหลบมุมอยู่ใกล้ๆ เขาจ้องมองผลไม้นั้นด้วยสายตาละโมบอย่างเห็นได้ชัด ก่อนจะเดินปะปนไปกับฝูงชนอย่างเงียบเชียบ นั่นมัน โคนันเริ่มเชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆ ในหัว เขารู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใต้ความงดงามของเทศกาล ชายคนนั้นมีท่าทางที่น่าสงสัย เขาไม่สนใจกระทงหรือการแสดงใด ๆ เลย มีเพียงผลไม้นั่นที่ดึงดูดความสนใจของเขา โคนันตัดสินใจว่าจะไม่ปล่อยให้คลาดสายตา เมื่อเทศกาลเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ แสงเทียนจากกระทงนับร้อยนับพันลอยสว่างไสวเต็มท้องน้ำ สะท้อนกับแสงจันทร์ยามราตรี ท่ามกลางความงดงามและผู้คนที่ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่น่าประทับใจนี้ โคนันกลับรู้สึกถึงลางร้ายบางอย่างที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ ทันทีที่ประเพณีลอยกระทงดำเนินไปถึงจุดที่ผู้คนต่างหันไปสนใจกับการลอยกระทงของตนเอง แสงไฟจากกระทงที่สว่างไสวกลับกลายเป็นม่านอำพรางชั้นดีให้กับการกระทำที่มืดมิด เสียงกรีดร้องของหญิงชราคนหนึ่งดังขึ้น แย่แล้วผลไม้วิเศษหายไปแล้ว ความโกลาหลเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ผู้คนแตกตื่นต่างมองหาต้นตอของเสียงและผลไม้ที่หายไป ลูฟี่ที่กำลังหัวเราะร่าเพราะเพิ่งลอยกระทงที่ทำเองอย่างลวกๆ ก็ถึงกับหยุดชะงัก ผลไม้วิเศษหายไปเหรอ ดวงตาของเขากวาดมองไปรอบๆ ก่อนจะไปหยุดที่พานว่างเปล่า โคนันรีบวิ่งเข้าไปตรวจสอบ เขาพบว่าสายรัดที่ยึดผลไม้ไว้ถูกตัดขาดอย่างประณีต ไม่ทิ้งร่องรอยการงัดแงะที่ชัดเจน นี่มันมืออาชีพ โคนันพึมพำ ชาวบ้านต่างเริ่มกล่าวโทษกันเอง บางคนมองลูฟี่ด้วยความสงสัย เพราะความวุ่นวายที่เขาก่อไว้ก่อนหน้านี้ หรือว่าจะเป็นเจ้าหนุ่มประหลาดคนนั้น เสียงหนึ่งตะโกนขึ้น ลูฟี่รีบส่ายหน้าอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่ฉันนะ ฉันยังไม่ได้กินเลย โคนันใช้สติ เขาสังเกตเห็นรอยเท้าเล็กๆ ที่พื้นศาลาซึ่งไม่ใช่รอยเท้าของชาวบ้านทั่วไป และยังเห็นเศษผ้าสีแดงเล็กๆ ติดอยู่กับเสาไม้ใกล้ๆ เป็นไปตามที่คาดไว้ โคนันกระซิบทันที เขาใช้เครื่องเปลี่ยนเสียงรูปหูกระต่ายของเขาเลียนเสียงเป็นเสียงของผู้ใหญ่ ทุกคนใจเย็นๆก่อนครับ ผมเจอเบาะแสแล้ว ทุกคนหันมามองที่เด็กน้อยตัวเล็กๆ คนหนึ่ง ซึ่งกำลังพูดด้วยน้ำเสียงอันหนักแน่น ลูฟี่เองก็มองด้วยความงงๆ นายทำอะไรนะโคนัน โคนันไม่สนใจคำถาม เขารีบก้มลงมองรอยเท้าอีกครั้ง รอยเท้านี้ตรงกับขนาดของเท้าผู้ชายที่ผอมสูง และเศษผ้าแดงนี่ มันคือเศษผ้าที่ติดอยู่กับชายคนนั้นที่ฉันเห็นเมื่อวาน โคนันเงยหน้าขึ้น ดวงตาฉายแววแน่วแน่ เขาไม่ได้หนีไปไหนไกลหรอก เขาคงซ่อนตัวอยู่ในบริเวณนี้เพื่อรอโอกาสที่จะหลบหนีไป แผนการของโคนันเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เขารู้สึกตื่นเต้นกับความท้าทายนี้อย่างประหลาด ความโกลาหลยังคงดำเนินต่อไป แต่ท่ามกลางความสิ้นหวัง โคนันได้จุดประกายความหวังเล็กๆ ขึ้นมาอีกครั้ง เขาหันไปมองลูฟี่ ลูฟี่ นายช่วยฉันหน่อยได้ไหม ลูฟี่ตาโต ช่วยหาผลไม้วิเศษเหรอ ได้เลย โคนันยิ้ม เขารู้ว่าถึงแม้ลูฟี่จะดูบ้าๆบอๆ แต่พลังของเขาก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในสถานการณ์เช่นนี้ เขาต้องอาศัยทั้งกำลังและความสามารถพิเศษของลูฟี่ในการตามล่าคนร้ายก่อนที่มันจะสายเกินไป ลูฟี่ตามฉันมา โคนันวิ่งนำหน้าไปตามทางเดินแคบๆ ด้านหลังร้านค้าที่มืดสลัว ลูฟี่วิ่งตามไปอย่างรวดเร็ว แขนยางยืดของเขาเหยียดไปก่อเกี่ยวหลังคาอาคารเตี้ยๆ ทำให้เขาเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าโคนันหลายเท่า เจอตัวแล้วทางนั้น โคนันตะโกน ชี้ไปที่ชายรูปร่างผอมสูงในชุดดำที่กำลังพยายามหลบหนีลงเรือลำเล็กที่จอดเทียบท่าอย่างลับๆ โคนันสวมรองเท้าเพิ่มพลังเตะของเขาและเร่งความเร็ว อย่าให้มันหนีไปได้นะลูฟี่ ยางยืดปืน ลูฟี่พุ่งตัวไปข้างหน้า แขนของเขายืดออกไปยาวเหยียด กระแทกเข้ากับลำเรือของคนร้ายอย่างจัง ทำให้เรือโคลงเคลงและคนร้ายเสียหลัก โคนันใช้จังหวะนั้นเตะลูกฟุตบอลพลังสูงพุ่งเข้าใส่คนร้ายอย่างแม่นยำ โอ้ย ชายคนนั้นร้องลั่น เขา